สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรดั้งเดิมค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาหั่นเบคอนก่อนค่ะ ก็หั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ชามไว้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่กับชีสกันค่ะ อันนี้ก็คือไข่แดงนะคะ ไข่แดงเปล่าๆนะคะ อาจจะมีไข่ขาวติดมานิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ สองฟองค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไข่ทั้งลูกนะคะ อีกหนึ่งฟองค่ะ ตีไข่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่พาเมซานชีสลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ เราใช้ไข่ที่แช่อยู่ในตู้เย็นนะคะ เขาจะทานดิบได้ค่ะ เวลาไปซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มน้ำจนเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปต้มค่ะ เราจะต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ แล้วแต่ใครชอบเส้นนิ่มหรือเส้นอาดานเต้นะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้เส้นเขามีรสชาติค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาผัดเบคอนกันค่ะ ก็เปิดเตานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เบคอนจะใช้เวลาผัดประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ตอนนี้นะคะ เราก็ผัดเบคอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักเบคอนส่วนหนึ่งนะคะ เอาไว้ตกแต่งค่ะ หรือว่าโรยหน้าค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เปิดเตาค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดเตาไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะตักเส้นสปาเกตตี้ลงมาใส่ค่ะ แล้วก็ผัดให้เขา คลุกกับน้ำมันทั่วๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ปิดเตาเลยค่ะ แล้วเราก็จะเทไข่กับชีสที่เราผสมเอาไว้นะคะ ลงไปค่ะ เป็นเราปิดเตาแล้วนะคะ จากนั้นก็คลุกให้ทั่วค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงบอกว่าทำไมเราต้องใช้ไข่ที่ทานดิบได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุขลักษณะค่ะ อันนี้เราใช้ส้อมกับกระทะเทฟลอนนะคะ ก็ระวังนะคะ อย่าให้เขาไปขูดกับกระทะ อย่าให้ส้อมเขาไปขูดกับกระทะค่ะ ก็เบามือหน่อยค่ะ ค่ะสำหรับสปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรดั้งเดิมในวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ